สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอริลล่าทีวีด้วยนะครับผมวันนี้จะมาทำอะไรจะมาสุ่มชุดระดับตำนานชุดใหม่ต่อจากคอบบ้านะครับผมแต่ก่อนอื่นขอฝากไว้ตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมทางด้านของ เป็นพวก skin ระเบิดนะครับผมก็คือฆ่าทั้งหมด 45 คนนะครับก็ฝากไว้ด้วยอย่าลืมกดรับให้หมดนะครับแล้วก็มีดนะครับเล่นครบ 200 นาทีได้หมดเลยนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปทำการสุ่มกันนะครับผมน้องๆว่ากี่เพชรกันนะครับผมเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับต่อจากชุบคอบบ้านะครับผมชุกอะไรล่ะ นี่คอบบ้านะครับก็หมดไปประมาณ 3,600 นะพี่จำได้นะก็คือเยอะเหมือนกันนะครับกับคอบบ้านะครับผมก็ไม่เป็นไรตอนนั้นไม่รู้นะครับว่าเล่นยังไงแต่ตอนนี้รู้เทคนิคแล้วนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับผมก็ ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยเดี๋ยวเราไปดู intro กันเลยนะครับกดเข้าไปเลยมาแค่7วันนะลุย มันก็คือทางหน้าของชุดใหม่เลยนะก็คือใหม่ล่าสุดเลยก็คือชุดระดับตำนานนะครับผมมาแล้วนี่เลยนี่ดูด้วยดูด้วย โอ้โดดมาโอ้ดูดิโคตรเอาอะไรวะ โอ้ขาเขาเป็นเหล็กข้างหนึ่งนะลีออนมันขาเป็นเหล็กข้างหนึ่งนะครับผมก็คือขาขาดหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ด้วย ตีแกโหโคตรเอาดูดิโคตรเอาโคตรเอาโคตรเอาโคตรโดนดูดิมีไอตัวกระโหลกแห่ๆดิชอบว่ะ ปาระเบิดต้มเรียบร้อยนะครับผมแตกกลายเป็นอย่างนี้เลยนี่เลย เต็มสุดกำลังบูอ้าวย่า เต็มสุดกำลังบูย่าบูย่าชุดบูย่านะครับผมบูย่าเดย์นั่นเองชุดระดับตำนานนะครับผมก็สามารถเปลี่ยนสีได้ตาม rank นะครับก็รู้กันอยู่ rank Gold rank Plat แล้วก็ rank Diamond แล้วก็ rank แดงนะครับผมหรือฮิโรอินั่นเองนะครับผมหรืออิโรคิอะไรก็แล้วแต่เปลี่ยนเฮ้ยนี่มันเหมือนแบบสีเขียวนะเขียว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 ฟ้าเขียวอมฟ้าเขียวเขียวน้ำทะเลอะไรเงี้ย เขียวเขียวสลายนะ <laughs> ก็สีสรุปแล้วสีเหลืองสวยสุดนะครับครอบบ้าเป็นสีแดงสวยสุดนะครับพี่นะก็ประมาณนี้เลยดูก็จะมีท่าทางตามนี้เลยชุดเดียวได้อย่างเยอะบอกเลยดูไม่ว่าจะเป็นทางด้านของท่าทางที่บังคับคนอื่นเต้นตามได้คนอื่นสามารถเข้าร่วมได้นะครับผมก็นี้เลยแล้วก็ท่าทางเปิดตัว อันนี้ก็นี่ทางเปิดตัวนะครับก็บินมาเลยนะครับเหาะมาแล้วก็ไอ้ต่อยนะครับผมไอ้กระโหลกมันแห่หลายรอบจังเนาะ แล้วก็น่าจะเป็นทางด้านของท่าทางอีกแบบหนึ่งก็คือไอ้ที่เตะๆนั่นแหละแล้วก็เบ่งนะครับผม สามารถเปลี่ยนได้ตามนี้เลยนะครับผมมาถ้าเกิดพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผมนี่ของรางวัลทั้งหมดก็อยู่ในนี้ด้วยก็มีแล้ว1ชิ้นนะครับก็ต้องเก็บคูปอง Booyah Token ทั้งหมด5เหรียญนะครับผมก็คือโอ้มีไม้เบสบอลด้วยนะก็คือเป็นไม้เบสบอลที่ยังไม่มีนะครับผมแล้วก็ท่าทางโง่ๆ1ท่านะครับผมไปถ้าพร้อมแล้วไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับไปลุยกันเลยครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมลุย100เพชรแรกนะครับผมมันจะเป็นไงโอ้โหเอฟเฟกต์เวอร์เวอร์มากเวอร์มากยังไงก็ออกโอ้โหดูดิ คนมันดวงดีอ่ะโอ้โหโคตรชิลบอกเลยนะครับผมก็คือมันออกแรกๆอ่ะหลังๆเดี๋ยวมันดูดนะครับผมพี่ก็สัมผัสได้นะโอเคแห่แห่นี่แห่แห่ออกไหมไม่ออกแล้วนะครับผมมันเริ่มแล้วนะครับผมแต่พี่คิดว่าออก ตุ้มไปอีก300เพชรนะครับอ่ะออกแล้วไม่ไงชิวๆ300เพชรนะครับผม มาเดี๋ยวยาวเลยนะเดี๋ยวมันจะดูดยาวเลยเหมือนมันล็อกไว้แล้วนะครับผมตุ้มนี่ออกไหมออกนี่มาแล้วครับมันเริ่มดูดแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลยอ่ะพี่น้องคิดว่าคนละกี่เพชรครับผมเม้นมาคุยกับหน่อยนะครับผมก็คือสำหรับคนที่ทายถูกนะโชคดีเลยนะครับผมพี่ก็มีรางวัลให้นะโอเคแห่ต่อไปเอฟเฟกตรงนี้เอาออกได้ไหมเนี่ยก็คืออยากให้ลุ้นมันแท็บมันวิ่งมานะครับผมตอนนี้หมดไปแล้วนะครับเกือบ800เพชรนะครับเอ้ย700เพชรนะครับผมนี่ก็น่าจะเป็น800เพชรนะใช่800เพชรแล้วนะ ปุ้มแห่แห่แห่ไม่ออกเลยแห่หลายรอบแล้วนะ ดูแห่อีกแล้วแห่เห็นไหมคือมันจะออก2โทเค็นแรกอะเหมือนล่อซื้อนะครับผมแล้วก็ดูดเลยนะครับผมพี่สัมผัสได้นะครับผมช่างหัวมันเรารู้แล้วว่าเทคนิคการเล่นยังไงคือหมุนตรงนั้นให้เยอะๆนะครับผมแล้วก็ เอาของที่จำเป็นสักนิดนึงแล้วเอาตรงนี้ไปย่อยสลายนะครับผมมันจะมีโอกาสได้นะครับผม จริงๆนะนี่คือพี่ลองมาแล้วนะครับแต่ตอนคอบบ้าโดนไป 3,600 เนี่ยคือ ไม่รู้ไงก็คือเล่นอย่างเดียวเลยตุ้มเห็นไหม ก็ดีก็ดีก็ดีออกซะมั่งก็ดีนะ <laughs> ก็ประมาณนี้เลย ออกมาแล้วนะครับผมตอนนี้ได้3โทเค็นแล้วเห็นไหมก็คือเอาตัวย่อยเนี่ยถ้าเกิดเอาประมาณสัก50นะสำหรับคนที่หมุนนะเอาสัก50แล้วค่อยไปย่อยนะครับผมมันก็จะได้นะคือเหมือนมันหมุนแถบยาวเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยไม่ต้องย่อยๆแล้วก็แบบหมุนแล้วย่อยหมุนแล้วย่อยอย่างเงี้ยคือจะไม่มีโอกาสได้มันจะเสียเพชรเยอะนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะแห่ต่อไปเรื่อยๆ แห่จังวะก็จะเกลือไหมเนี่ย <laughs> สำหรับน้องๆที่ถูกใจคลิปนี้นะครับฝากแชร์ด้วยนะครับผมบอกเลยนะพี่มาละลายเพชรเลยนะครับผมตุ้มโอ้โหเกลืออีกแล้วโอ้โห <laughs> เฮ้ยหมดไปประมาณเกือบ 2,000 เพชรแล้วเราตอนนี้หมดไป 1,500 1,300 แล้วนะ1,800แล้วนะใช่ไหม 3,000 ยังไม่ถึง ถ้าเกิด จุกเหมือนกันนะเนี่ยหมดไปเกือบ 2,000 แล้วนะครับผมเราจะทำการย่อยนะครับเดี๋ยวเราเลือกของที่เรา เฮ้ยอันนั้นก็ได้นะไอ้พวกกล่องถ้าเกิดส่งเข้าตู้ได้ส่งเลยมันเป็นชุดที่ไม่ต้องมันได้ถาวรนะครับผมเอาย่อยเลย18ทียังไงต้องมาสักอันหนึ่งอ่ะต้องมาสักอันหนึ่งอ่ะ ล่ม ล่ม <laughs> เฮ้ยมันจะอะไรขนาดนั้นเอ้ย เรามาดิ มาแล้วนะครับโทเค็นที่4เห็นไหมง่ายๆนะครับผมเหลืออีกประมาณสัก โอ้นี่ประมาณหมดยังไม่ถึง ประมาณ 2,000 เพชรนะครับได้มา4โทเค็นแล้วนะครับผมแต่พี่คิดว่าประมาณสักเหลือสัก 4,000 แหละพี่คิดว่านะ ถ้าพี่เดาไม่ผิดนะเพราะว่า มันดูดมันเหมือนมันล็อกไว้นะครับผมสำหรับ ID พี่ก็คือไม่ต่ำกว่า3แน่นอนตูมแหกปากแล้วก็ได้มา โอ้โหไม่ได้ด้วยดูดิดูดิดูดิโอ้โหต่อแห่เอฟเฟกต์ตรงนี้อยากเอาออกเหลือเกินโอ้โหกลัวเกลือว่ะเกลือถ้าเกิด 5,000 หมดนี่ร้องไห้เลยนะครับพี่นั่งร้องไห้เลยนะบอกเลยนะเกิดไม้เบสบอลมาแล้วนะมาแล้วนะครับตอนนี้ ต่อไปครับต่อไปต่อไปแห่ต่อไปแห่มันแห่หลายรอบเฮ้ยเมื่อกี้โทเค็นมาแล้วเกือบแล้วนะน้องๆโอ้โหดูดิดูดิต้มเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับขอให้โทเค็นสุดท้ายล่มมาทำไมมันมี <laughs> แห่ไปแห่ได้แห่ไปนะครับผมมันแห่หลายรอบแล้วนะอารมณ์อีกแล้วโอ้โหล่ม3อัน2อันแล้วโอ้ยจะร้องไห้นะ อ่ะเอ้ยเดี๋ยวส่งทางด้านของไม้เบสบอลก่อนล่มก่อนนะครับผมต้มเข้าไปในคลังก่อนนะครับผมอะไรที่จำเป็นเราก็เอาที่เหลือก็ย่อยสลายไปเลย48ครั้งนะครับผมก็ได้18ทีเมื่อกี้เนี่ยมาแล้วต้องมาแล้วต้องมาแล้วไม่มาวะ ไม่มาวะเพชรจะหมดแล้วนะเพชรจะหมดบ้าเลยเหลือตั้ง5,000 <laughs> ตุ้มมันแห่ เอาจริงนะถ้าเกิดแห่ไม่ออกนะจะร้องว่ะ ดูดิกดไป10รอบเลยไม่ออกสักทีโอ้โหเหลืออีก3เหลือโอ้โหจะหมดแล้วเหลือจะเสือ 4,000 เพชรแล้วนะครับผม ที่สุดท้ายต้องออกแล้วมั้งจังหวะนี้ต้องออกแล้วมั้งต้องออกแล้วมั้งต้องออกแล้วมั้งออกแล้วมั้ง ยัง อ่ะจังหวะนี้ต้องออกแล้วตุ้มนี่คือไม่รอแห่กดปุ๊บออกเลยก็ประมาณนี้เลย แล้วที่เหลือคืออะไรย่อยดิ ไม่ต้องย่อยนะครับเอากล่อง skin ปืนส่งเข้าไปในคลังเลยจบ นี่กดเข้าไป ส่งเข้าไปเลยนะครับผมพวกกล่องเนี่ยก็คือเป็นของถาวรนะครับผมกดเข้าไปเลยอันนี้ก็คือไปสุ่มเอาแต่พวกกล่องสี่เหลี่ยมอะไรที่เป็นเนี่ยชุดบอลเนี่ยคือได้ถาวรครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผม น่าแห่อีกแห่อีกก็ส่งอีกนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเบ็ดเสร็จแล้วหมดไปประมาณ 3,200 ใช่ไหมประมาณนั้นแหละก็ประมาณนั้นเลยนะครับผมไม่เยอะไม่มากไม่น้อยนะครับผมก็พอดีพอดีนะครับผมก็ประมาณนี้เลยส่งเข้าไปในห้องแต่งตัวนะครับก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยหมดไปประมาณ 3,200 3,300 ก็ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่ชอบชุดนี้นะครับผมก็ อย่าลืมไปจัดนะครับผมหรือใครไม่จัดก็ไม่เป็นไรนะแต่พี่ก็เก็บไว้มันเป็นชุดระดับตำนานนะครับผม โอเคเราจะเริ่มเก็บต่อไปมันได้ทางด้านของ skin โรโบนะครับผมนี่เป็นรูปดวงตานะครับผมแล้วก็ทางด้านของหินผลึก อีโว นี่นะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายรองสุดท้ายก็น่าจะเป็นทางด้านของ ice wall ใหม่นี่ครับผมเป็นเหมือนแบบ กำแพงที่เหมือนแบบไป paint นะครับผมนี่เลย สวยนะสวยนะถามว่าได้ไหมได้อยู่นะครับผมดูสวยอยู่นะการแต่งแบบเหมือนพวก พวกแบบ paint ไป paint นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับผมปากสั่นเลยนะครับผมก็คือ นี่ลุ้นแทบตายนะครับได้มาแล้วนะครับกับ เต็มสุดกำลัง Booyah นะครับผมก็คือเป็นชุด Booyah Day ชุดระดับตำนานนะครับผมซึ่งซื้อชิ้นเดียวนี่ได้โคตรเยอะเดี๋ยวขอทำใจสักแป๊บหนึ่งนะ ยังมีเจ้าทั้งเจ้าของหัวกะโหลกด้วยนะครับผมหัวกะโหลกมันชื่ออะไรดีวะไอตัวแห่ไอตัวแห่พี่ตั้งชื่อตัวแห่แล้วกัน ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมมันแห่อีกแล้วนะครับผมก็สวยเลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะนี่เห็นไหมนี่ได้โหได้ท่าทางมา3ได้ชุดอีกนะดูดีมีอะไรหลากหลายนี่โอ้โหชุดเดียวได้อย่างเยอะนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยละลายเพชรให้ดูเลยนะเนี่ยหายไปตั้งประมาณเกือบ 2,000 3,000 โอ้โห 3,000 กว่านะครับผมก็ประมาณนี้เลย อ่ะแล้วก็มีท่าทางเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนท่าทางสักแป๊บตีลังกาบังคับคนอื่นเขาเต้นได้นะครับผมมาอีกท่าก็เป็นท่านี่แอคอาร์ตแอคอาร์ตเดี๋ยวดูแอคอาร์ตเอาแอคอาร์ตไปไหนดีว่า เอาท่ารถออก อ่ะโอเคประมาณนี้เลยนี่เตะเตะนี่เดี๋ยวดูประมาณนี้เลยนะครับผมก็ได้มาประมาณนี้แหละก็ถือว่าชื่นใจแล้วนะครับผมก็มาอยู่กับเรามีท่าเอฟเฟกต์เปิดตัวด้วยนะครับผมนี่เห็นไหมบังคับคนอื่นเต้นได้นะถ้าเกิดเราอยู่ในห้องรอ4คนนะครับผมหรือจะไปห้องรวมห้องอะไรก็คือเราเต้นก่อนแล้วเขาก็จะสามารถกดเข้าได้นี่ท่าหนึ่งนี่เตะไอ้เห็นไหมเบ่งเบ่ง
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ไม่รู้จะเบ่งทำไมนะครับผมมาแล้วก็มาดูทางด้านของแพ็กเกจนิดนึงนะครับผมก็คือ ว้าวว้าวอันจริงถ้าเกิดพี่เอาของทั้งหมดส่งเข้ามา <coughs> พี่คิดว่าพี่ได้เยอะนะเว้ยทางด้านของกล่อง skin ปืนโง่ๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผม <laughs> อันนี้คือดีที่มันสามารถเปิดแล้วได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดอะไรก็ตามนะถ้าเกิดมันไม่มีคือมันได้เลยนะกางเกงได้ถาวรนะครับก็ประมาณนี้เลยส่วนกล่อง skin ปืนเราก็จะดองไว้ก่อนนี่คือโอ้หัวแดงด้วยโอ้โหม่วงนี่หัวแดง เยโดโคตร cool นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปแอคอาร์ตในโหมด แชทโลกดีกว่านี่โหไม่มี ไม่มี ไม่มี ไม่มีขอสักห้องขอสักห้องได้ไหม rank ไหนก็ได้ขอเข้าไปเสนอหน้าสักแป๊บหนึ่ง อ่ะห้องนี้แล้วกัน <coughs> เข้าไปเลย เชดโดมีเสียงด้วยนี
เราต้องแต่งตั่วใจ
โอ้โหดูดิ เราจะ ไม่ได้เปิดไมค์นะ
I love feeling you my hair
ครับผมเราก็จะให้หัวใจไปก่อนแล้วเขาจะพูดอะไรก็พูดไปนะครับผม อ่ะพร้อมแล้วก็เต้นไปเลยอย่าดู
อ๋อเสียเที่ยวเที่ยว
โอ้โหดูดิดูดิดูดิโอ้โหบังคับเขาเต้นนี่หมุนหมุน
อี กลับมาใหม่ใช่ปะ
ไอ้เป็นไง โคตรเอาดูดิอีกทีดิอ๋อ
นี่ยอมเร็วนะ
ให้หัวใจไปก่อนนะเขาด่านะครับผมแอคอาร์ตเกินไปนะ
จะได้โคตรไว้เป็น่ตันเลยยะ
นี อันนี้ท่าอะไร cobra นะครับผมเราก็ ดู
รับรองไม่มีมานะ
แล้วก็หมุนไปอีกทีนึงนี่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 โอ้โหโคตรได้โคตรได้โคตรโดนโคตรได้โคตรโดนหมุนตุ้ม
ถ้าเกิดว่าฉันนับ แล้วเธอก็จะเป็นข้าได้
โคตรได้โคตรโดน ก็มานี้เลยกลับมาที่เดิมนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่นะครับผมบอกเลยว่างานนี้
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ก็ถือว่าคุ้มสำหรับพี่นะก็คือ พอดีว่า มันได้หลายอย่างนะครับผมเราก็คิดในแง่นี้นะนี่ก็เป็นชุดระดับตำนานทั้งหมดนะครับผมก็มี2ชุดแล้วมันก็จะมาอนาคตมันก็จะมาอีกนะครับผมถ้าเกิดมีเก็บไว้ก็ดีมีทั้งเอฟเฟกต์เปิดตัวมีท่าทางบังคับคนอื่นสามารถเข้าร่วมได้ อะไรประมาณนี้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปจัดกันนะครับผมหรือไม่จัดก็ได้นะเจอคลิปต่อไปเดี๋ยวพรุ่งนี้มารีวิวให้ดูดีกว่านะครับคลิปต่อไปเนาะโอเค